สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับคิมกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วง DECORA พาทำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คิมมาอยู่ที่ร้านสุกี้ตีน้อยสาขามอกรุงเทพค่ะ ไม่ได้มาทานค่ะ มาทำราวกันตกให้ที่ร้านเขานะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการติดตั้งราวกันตกกระจกกันค่ะ ว่าติดออกมาแล้วจะสวยไหมตามคิมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและคิมก็พาคุณผู้ชมขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองที่เราจะทำการติดตั้งราวกันตกกันนะคะ ในจุดนี้นะคะจะมีผู้ที่เข้ามาใช้บริการร้านสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยค่อนข้างมาก ราวกันตกทั้งสองด้านนะคะ จะต้องมีความแข็งแรงค่ะ และลูกค้าได้วางใจเลือกใช้รุ่น บี แอล หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ และใช้กับราวมือจับทรงกลมเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจับได้ถนัดมือค่ะและมีแผงกันตกที่เป็นกระจกนิรภัย temper หนา สิบ มิล บอกเลยค่ะว่ากระจกของเราได้มาตรฐานมอกไม่แตกง่ายๆค่ะ ปลอดภัยต่อผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสุกี้นะคะ และราวกันตกของเรานะคะ จะติดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของร้านสุกี้นะคะ แต่ละด้านมีความยาวที่ ห้า เมตรเท่าๆกันค่ะ และทางฝ่ายเทคนิคของเราเนี่ยได้คำนวณออกมาแล้วนะคะ ว่าแบ่งกระจกเป็น ห้า แผ่นด้านละเท่าๆกันทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการติดตั้งหรือเตรียมการติดตั้งนี้นะคะ เครื่องมือที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมในการติดตั้งครั้งนี้นะคะ หนึ่ง สว่านตัวใหญ่ค่ะ สอง ดอกสว่านเบอร์ สิบสอง ค่ะ สาม ลูกหมูเครื่องเจียร์สี่นิ้วและใบตัดค่ะ สี่ ไม้วัดระดับน้ำ ห้า ตลับเมตร หก ดินสอเพื่อใช้ mark ตำแหน่งนะคะ และเจ็ด ชุดประแจเพื่อขันน็อตจุดต่างๆค่ะ คุณผู้ชมคะที่ร้านสุกี้นี้นะคะ จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากมายค่ะ ราวกันตกเราจึงต้อง ทำให้แข็งแรงนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นอกจากทำออกมาแล้ว สถานที่จะสวยงามโมเดิร์นนะคะ ความแข็งแรงก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คิมอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาสัมผัสตรงจุดนี้นะคะ ว่าตัวเสาของเราขัดผิว hairline สวยมากๆค่ะ และมีความหนาจริงๆค่ะ ด้านบนนี้นะคะเป็นสแตนเลสตันค่ะ เพื่อใช้รับราวมือจับนะคะ เผื่อลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านได้จับได้เขย่านะคะ รับรองว่าแข็งแรงเลยค่ะ และอีกจุดที่สำคัญนะคะ ก็คือแขนที่รับกระจกตรงนี้ค่ะ กระจก temper นะคะ มีความหนาความหนักพอสมควรเลยค่ะ แขนที่เราใช้รับกระจกตรงนี้นะคะ จะต้องหนาค่ะ อย่างเราใช้นี้นะคะ มีความหนาถึง ห้า มิลเลยค่ะ เป็นสแตนเลสตันนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าติดตั้งแล้วมั่นใจ DECORA เราได้เลยค่ะ แข็งแรงจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งช่างจะทำการแบ่งระยะ mark ตำแหน่งและเจาะพื้นเพื่อฝังพุกกันค่ะ สำหรับหน้างานที่นี่นะคะ พื้นปูเป็นกระเบื้องค่ะ เราจะมีอุปกรณ์พิเศษที่เจาะกระเบื้องไม่ให้แตกด้วยนะคะ ค่ะ และเราก็มาสู่ขั้นตอนที่สองกันนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือตั้งเสาวัดแบบกระจกกันค่ะ หลังจากที่เราวัดแบบกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะนำขนาดที่เราวัดเนี่ยส่งเข้าโรงงานเพื่อตัดกระจกขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำกระจกกลับเข้ามาใส่กันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และเราก็ได้กระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนการใส่กระจกกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แค่นำกระจกใส่เข้าไป แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราใส่กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่กันค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะใส่ราวมือจับและยึดฝาปิดปลายทั้งสองด้านกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงสี่ขั้นตอนง่ายๆนะคะกับการติดตั้งราวกันตกกระจกกันค่ะเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ แข็งแรงมากๆด้วยค่ะ และหากคุณผู้ชมนะคะที่ทำร้านอาหารแบบนี้นะคะหรือติดตั้งที่บ้านของคุณก็ได้เช่นกันค่ะหากคุณยังไม่มีไอเดียนะคะสามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox ช่องทางติดต่อของเราด้านนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ